โอ้มันได้เก้ากันนี้เลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสาย3เรากำลังจะผ่านถนนหมายเลข3ค่ะ เขาบอกว่า 57 กิโลเราจะถึงอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะคะ ซึ่งเป็นดอยที่มีดอกภูคาเยอะมากเลยค่ะ ในประเทศไทยเรานะคะ มีดอกภูคาอยู่ที่ดอยภูคาที่เดียวนะคะ เป็นดอกไม้หายากค่ะ นี่ก็คือคนขับของเรา ตอนนี้เราก็กำลังจะไปบ่อเกลือกันค่ะ เขาบอกว่าอีก1 กิโลจะถึงจุดชมวิวทางไปบ่อเกลือนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันเนาะ ถนนก็คดเคี้ยว ปกติของทางขับรถบนดอยค่ะ ก็ขับให้ระมัดระวังแล้วกันนะคะ รับรองว่าปลอดภัย อย่าประมาท นี่ค่ะ เรามาถึงจุดชมวิวกันแล้ว จุดชมวิว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนหมายเลข3แล้วนะคะ ด้านล่างเลยค่ะ มีคนเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะมาก
นี่ไงเขานี่ไงกำลังคนรถหนักขนาดนั้น
นี่นะคะคือจุดที่ฮอตที่สุดนะคะของถนนหมายเลข3ค่ะ ทุกคนก็มีความสุขกับการถ่ายถนนหมายเลข3นะคะ ดูได้จากนี่เลยค่ะ มาเป็นกรุ๊ปก็น่ารักมากๆเลย ยกขายกแข้งสนุกมาก ถนนเลี้ยวไปเลี้ยวมา หลายโค้งมากเลยค่ะ อ๋อ ระหว่างทางเราก็จะมีจุดพักรถนะคะ เป็นร้านกาแฟนั่งชมวิวค่ะ เยอะมากเลย ระหว่างทางไปบ่อเกลือนะคะ แต่ถนนนี่แหละค่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โค้งเหมือนเราเล่นรถไฟเหาะเลยอะค่ะ ถ้าใครมีอาการเมารถนะคะ ก็ต้องเตรียมยาเมารถมาด้วยนะ ไม่งั้นก็ทานของเปรี้ยวๆอะค่ะ จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ เนี่ยค่ะเห็นไหม โค้งข้างหน้าเดี๋ยวสักพักจะมีโค้ง <laughs> โค้งเยอะมากเลยค่ะ โค้งอีกแล้ว <laughs> แต่สำหรับเราเฉยๆค่ะ สนุกดี เราก็มาถึงแล้วนะคะ บ่อต้มเกลือสินเธาว์ค่ะ ที่หมู่บ้านบ่อเกลือนะคะ เรากำลังขับรถลงมาค่ะ สองข้างทางก็เป็นร้านอาหารค่ะ เขาบอกว่าบ่อเกลือของหมู่บ้านจะอยู่ในบ้านคนนะคะ ให้สังเกตดีๆ เนี่ยค่ะ ที่เขากำลังยืนดูอยู่เนี่ยค่ะ ทางด้านขวามือเนี่ยค่ะ เป็นบ่อต้มเกลือค่ะ เนี่ย อันนี้คือบ่อเกลือ800ปีค่ะ เดี๋ยวเรากำลังหาที่จอดอยู่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ บ่อเกลือค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวกัน บ้านเรือนเขาก็ประมาณบ้านไม้2ชั้นค่ะ ข้างทาง เขาก็จะเป็นคล้ายๆเชียงคานนะคะ แต่แบบทางเดินของเขาจะสั้นกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อเกลือค่ะ
รถวิ่งทางเดียว รถตู้เข้ามาผิด
นี่ค่ะ มีคนออกมาแล้วจากวัดค่ะ
ได้ปะได้นะ
อันนี้เราก็อยู่ที่วัดบ่อหลวงนะคะ เราก็เดินไปทางนู้นก็จะเป็นบ่อเกลือค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝายน้ำนะคะ เราก็มากันถึงบ่อเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินไปเที่ยวบ่อเกลือ800ปีนะคะ อันนี้ด้านข้างของเราค่ะ เป็นแม่น้ำค่ะ แล้วก็มีฝายน้ำเล็กๆแกว่งอยู่ แล้วก็มีผลไม้ป่า เป็นผลไม้ดอง อันนี้คือไก่ย่างมะแฝงนะคะ มะแฝงก็คือ เครื่องเทศของชาวน่าน หอมหอม ไม้ละ10 บาท เราก็ถึงบ่อเกลือแล้วนะคะ <laughs> น้ำมาเบอรี่ เขาควายสด อ๋อ นี่ที่เขาเรียกมะแขว่งเหรอคะ มะแขว่งขายยังไงเหรอคะ
เขาควายสดกิโลละ70
กิโลละ100เขาเอาไปทำไปหมักหมูเหรอคะ แล้วถ้าเป็นแห้งล่ะคะ ที่เวลากินเด็ดๆให้แบบว่าให้ก้านมันออกแล้วก็เอาเม็ดเม็ดตำๆเหรอคะ
ตำก็ได้ไม่ตำก็ได้
มันก็หอมอยู่แล้วเหรอคะ แล้วสดกับแห้ง
ดมดูดิหอมหอม
จริงเหรอ กลิ่นหอมมากเลย นี่มะแขว่งมะแขว่งสด หอม อ๋อ แสดงว่าเขาเอาไปหมักหมูว่าสดก็ได้ แห้งก็ได้เหรอ
ก็ได้
แต่ส่วนใหญ่เขาใส่สดใช่ไหม อ๋อ ส่วนใหญ่ โอเค เดี๋ยวแวะมาซื้อ หรือไปดูบ่อเกลือแป๊บ อืม อืม พี่ยุทธมาเจอมะแฝงแล้ว ไม่น่าใช่ นี่ค่ะบ่อเกลือ เป็นเกลือบริโภค อันนี้แกเกลือแช่ตัวแช่เท้า มีดอกเกลือด้วย มีข้างในเข้าไปดูบ่อเกลือกัน นี่เลยค่ะ อันนี้โรงต้มเกลือ เขากำลังต้มเกลือกันอยู่
โอ้บันไดเก้าวันนี้เลยนะ เอา นั่นนั่นนั่นบ่ออะไร นี่น้ำเกลือ ไม่เชื่อ จริงเหรอ โอ้เจ็บจริง
ห้ามขึ้นเหยียบปากบ่อค่ะ แต่สามารถดูได้นะคะ นี่เลยค่ะ บ่อเกลือ800ปีนะคะ มีน้ำอยู่ ไม่แห้งเลยค่ะ
เดินมา
ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ของเกลือเยอะมากเลยนะคะ เกลือสปาขัดเท้าก็มี เกลือสปาขัดผิว เป็นข้าวคลุกงาค่ะ ผสมจมูกข้าวสาลี กระทงละ10 บาท นี่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ ชิม อันนี้เขาเรียกว่าจมูกข้าวสาลีค่ะ จมูกข้าวสาลี รสชาติคล้ายๆถั่วแปบบ้านเราอะ คล้ายกันเลย ต่อไปก็เป็น ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวผสมกับงาคลุกงาค่ะ อร่อย อร่อยมาแนะนำกินเลยนะคะ อร่อยมาก ค่ะ เราก็อยู่ที่
บ่อเกลือร้อยอะไร800 ปี
บ่อ 800 ปีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้เป็นวัดบ่อหลวงนะคะ นี้เราก็กำลังจะไปแล้วค่ะ ใครชอบเล่นรถไฟเหาะตีลังกานะคะ บอกเลย น่านค่ะ มาได้เลยนะคะ สนุกสนาน คนขับของเราก็เก่งค่ะ ขับแบบ มือโปรมาก <laughs> ชอบ ว้าว ถ่ายถนนให้ดูสวยๆนะคะ เผื่อใครที่จะมาจะได้รู้ว่าถนนเป็นประมาณนี้ค่ะ ถนนดีมากๆเลยค่ะ ตลอดทาง แค่โค้งเยอะเท่านั้นเอง ทุกคนที่เมารถก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ อุทยานแห่งชาติขุนน่านอีก 32 กิโลค่ะ ไปทางนี้เลยนะคะ ใครที่จะมากางเต็นท์ที่อุทยาน ขุนน่านก็ จัดได้เลยค่ะ เขาบอกวิวสวย ที่นี่ก็เป็น อุทยานแห่งชาติขุนน่านนะคะ มีลานกางเต็นท์ข้างบนก็มีแค่ไม้ไผ่นะคะ รถสามารถถอยมาแล้วก็มาจอดได้เลย แล้วก็สามารถมีทางลงมาที่ลานข้างล่างนะคะ รอบๆของอุทยานแห่งชาติขุนน่านก็จะมีตรงนั้นนะคะ จะมีที่ล้างจาน ถังขยะ แล้วก็สามารถกางบนแคร่ไม้ไผ่ได้ค่ะมี2ลานนะคะ ลานตรงนี้แล้วก็ลานฝั่งนู้นค่ะ ก็ร่มรื่นค่ะ ส่วนด้านล่างนี่นะคะ ก็จะมีลำน้ำเล็กๆค่ะ ไหลผ่าน มีเสียงน้ำไหลตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามานะคะ มาทางบ่อเกลือค่ะ ลดใช้ถุงพลาสติกนะคะ ลดใช้โฟมค่ะ เพราะว่าขยะล้นเมืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วยกันดูแลความสะอาด ความเรียบร้อยขยะเอาเข้ามาแล้วก็เอากลับไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ นี่ก็เป็นเต็นท์ของอุทยานนะคะ และนั่นก็คือ ร้านอาหารของอุทยานค่ะ มีกาแฟมาม่า ของจำเป็นที่ต้องใช้ก็แวะเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ของขุนน่านค่ะ นี่เราก็แวะมาซื้อสมุด อุทยานแห่งชาติค่ะ ขอเล่มเดียวค่ะ อันนี้คือ กระเป๋าน่ารัก นี่ค่ะ ช่วยประทับตาครั้งแรกให้หน่อยในการท่องเที่ยวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อยู่หน้าไหนคะ
มาห้า
โอ้หน้าห้า มีความสุขตลอดชีวิต 555 เราก็ได้มาแล้วนะคะ สมุดอุทยานค่ะ ปั๊มมาเรียบร้อยแล้ว เป็นการประทับตาครั้งแรกของเรานะคะ ที่เราจะออกท่องเที่ยวกันค่ะ เรามาดูหลังจากทริปนี้ไปเราจะไปที่อุทยานไหนอีกนะคะ อันนี้เรากำลังออกจากอุทยานแห่งชาติขุนน่านค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่ป้ายกัน หลังจากที่เราได้เก็บภาพความประทับใจนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปเรานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise.
ผัด
But is it even there to find?
ไข่เจียวมะเขือเทศค่ะ
Is there a chance for me to learn your memories?
เป็นการหุงข้าวครั้ง
Will I slowly lose my mind?
Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
ลานกางเต็นท์ที่พักที่สุดในหมู่บ้านนะคะ
Will I slowly lose my mind?
ดูข้างหลังนะคะ เป็นจุดที่สูงที่สุด
Will I slowly lose my mind?